ร้องร้องไปแอร์เข้าคอ อะไรนะฮะ ทำไมแม่ใช้เสียงสองทำไมอ่ะ
ไอ้ ไอ้จอด้านหลังเขาทำแล้ว
อ๋อ
ภาพไม่สวยอะภาพไม่สวยป่ะหรือ
ทำไมไม่ใช้เสียงจริงอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับจับมือได้เลยครับครับผม
ภาพไม่สวย แดงนี่
จับมือได้ห้ามรุดแหวนครับนะพอดีตำรวจอยู่แถวนี้พอดีเลยขอบคุณครับ ฮะ แม่ที่ห้าเหรอ ทำไมไม่ใช้เสียงจริงพูดอ่ะ แม่เป็นคอรัด รัดคอเชือกเลย มา อะไรนะคะ น้องบอกว่าร้อนไหมพัดให้ อะไรนะฮะ มาพัดพัดพัด โอ้ สบายใหม่ใช่ไหมได้กลิ่นสบายใหม่เลยขอบคุณครับ แม่แม่อ่ะ อ่ะ ขอบคุณครับ ครับครับครับอะไรนะขอแม่เย็นกว่าใช่ใช่ อ่ะ เอาอะไรนะ กางเกงขาดมา อาม่าให้กางเกงขาดมา มีใครจะฝากให้เย็บหน่อยได้ไหม ลองลิเกด้วยได้เดี๋ยวฝากเก็บไว้ก่อน มาวันนี้อยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลภาคกลางก็ร้องเพลงภาคกลางสักนิดหนึ่งนะกับเพลงข้างๆหัวใจครับ พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้กันไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา หากไม่คิดนั้นลำบากหากไม่ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเล ยแค่ขอข้างข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรั
ดูนี่แล้วกัน
กเธอ
ออกไปไหนก็ดูนี่นะนะ
ก็วันนี้จะมาเจอกันทั้งที่วันนั้นจะไปกับเขา
ถ้าไปไหนก็ดูนี่แล้วกัน
เลยไม่กล้าจะเดาว่าเรานั้นลึกซึ้ง ก็ไม่รู้มันคืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคาคากับฐานะอย่างนี้ โอ้ ห้ามไม่คิดนั้นลำบากหากยิ่งใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ท้อตัวและท้อใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันร้ายหากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ โอ้ โอ้ แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ท้อตัวและท้อใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันร้ายหากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ขอบคุณครับ